J มาแน่นอนครับตอนนี้อ้าวมี Y ทำไง Y ทำไง Y ได้10ครับตอนนี้ได้10ได้ A ด้วยมี Y อยู่ช่องนี้ได้ประทัดอีกโอ้ยได้ไปครึ่งกระดานนะครับผมตอนนี้
โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป
เอาละครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงในช่องโจรสล็อตนั่นเองครับกับผมในเชียงเชียนวินนะ วันนี้นะครับมีทุนอยู่ 10,000 โอ้โห บอกเลยว่าปกติผมจะไม่เล่นขนาดนี้นะปกติผมจะเล่นแค่แบบหลักพันนะครับตอนนี้เล่นแบบหลักหมื่นแล้วนะ โอเคครับก็รวมทุนกับเพื่อนๆมานะครับแล้วก็มานั่งเล่นทีเดียวเลยนะดูสิว่าจะเจ๊งกันหมู่หรือเปล่านะครับผมอ่ะตอนซื้อฟีเจอร์ปกติผมก็จะเล่นแค่แบบ250 300อะไรประมาณนี้แต่รอบนี้นะครับผมโอ้โห รวบรวมทุนจากเพื่อนๆมานะครับแล้วก็จะมากดกันในวันนี้เลย โบะเขาให้ <laughs> เท่าไหร่เท่ากันครับเท่าไหร่เท่ากัน ยังไม่ได้ตั้งงบไว้ครับดูความพอใจของเพื่อนๆด้วย แต่ก็คือหมดหมื่นนั่นแหละ <laughs> หมดหมื่นแน่นอน เบรกสวย ต่อไปครับผม เบรกเยี่ยม ต่อไป สวยครับ14รอบแล้ว14รอบแล้ว ขึ้น16เรียบร้อยครับผมเอาข้างล่างบ้างเดี๋ยวน้อยใจ เบรกสวยครับ ขึ้น12ครับขึ้น12ขึ้น12เบรกสวยครับผมขึ้น14ครับรอบนี้ขึ้น14สวยงามครับผม ขึ้น16อีกทีครับผมขึ้น16เกือบไปแล้วนะครับผม ขึ้น18เยี่ยมขึ้น20ไปครับแล้วเรากดเลย20ครับไม่แหกโอ้โห นานๆทีขึ้น20จะแหกนะเสียดายมาก <laughs> ไปแล้วครับ 1,000 ครับเพื่อน <laughs> โอเค อย่าไปกลัวครับทุนเราหนาครับรอบนี้8คูณ8ครับ รอบแรกจัดไป ขึ้น10เรียบร้อยครับผม ต่อไปขึ้น12ครับขึ้น12เรียบร้อยครับผม ขึ้น14ครับรอบนี้ขึ้น14ทำได้เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากแปะ ขึ้น10ครับคูณด้านล่าง ขึ้น12ครับคูณด้านล่างรอบต่อไปสวยงามครับผม ขึ้น14ครับขึ้น14สวยงามครับผม ขึ้น16ครับ มาไม่แปะหยุดสวยงามครับขึ้น16เรียบร้อยขึ้น18ครับรอบนี้ ขึ้น20แน่นอนครับผมขึ้น20ขึ้น20สวยงามครับผมโอเคเรากดก่อนเลย1รอบนะครับผม14คูณ20จัดไป K มา Q โห Q ไม่มานะ เจมาประทัดมาประทัดไม่มา A มาประทัดมาประทัดมาสวยงาม อะไรมาอีก K มา K มามีอะไรอีกไม่มีนะครับผม จัดไปแล้ว1,100นะครับผม มีไหมไม่มี หารกันนะครับหารกันกับเพื่อนนะครับทุนเยอะขนาดนี้ จัดไปครับประทัดกับเจเมื่อกี้10มาไหม10ไม่มานะครับ จัดไปดิ520โอเครวมๆตอนนี้1,800นะครับการหมุนอีก8รอบประทัดมาครับ5ตัว Q มาครับผม J มาไหมไม่มาครับไม่ใช่ J พูดผิด K นะครับ560นะ ต่อเนื่องกันเลยครับกับอีก6รอบการหมุนนะครับ K มาเปิดให้1ที เปิดแล้วก็ไปครับผม J มาครับผม มีอะไรไหม3รอบ อ้าวซองมาครับซองมา5แถว ปรื๊ด560นะครับผม ไปครับ K มาประทัดประทัดไม่มา อ้าวประทัดมาตามคำขอครับตามคำขอ บับ740ตอนนี้รวมๆ 3,900 แล้วครับผม2ครับ อ้าว Q ครับได้ Q เปลี่ยนเป็น Y Y มีอะไรให้ช่วยไหมช่วย A ช่วย A ได้ กระลุงกุงแช่1,300โอเคครับรวมๆแล้ว 5,300 นะ โอเคนะครับผม บับ แต่เดี๋ยวผมต้องไปหารกับเพื่อนนะใครมีทุนก็จัดไปเลยคนเดียวเนาะเนาะ นะ โอเคขึ้น10เรียบร้อยครับผมขึ้น12เบรกโอ้โหเบรกแหกกลางเลนครับ มา ต่อเนื่องเปิดโหมดเทอร์โบบับ อัดแล้วโอเคอัดแล้วอ่ะไป โอเค สวยครับ ข้างบนขึ้น10ครับขึ้น10ครับขึ้น10ขึ้น10แหก8คูณ8จัดไปดิ ขึ้น10เรียบร้อยครับ ข้างบนขึ้น12อีกครับขึ้น12ขึ้น12เรียบร้อยครับผม ขึ้น14ครับข้างบนขึ้น14ขึ้น14เรียบร้อยครับผมข้างล่างบ้างขึ้น10นะ ขึ้น10มา ได้ครับผมเรียบร้อยขึ้น12อีกรอบหนึ่งครับผม ขึ้น12เรียบร้อยครับเกือบแหกเหมือนกันนะครับขึ้น14ครับ ขึ้น14เรียบร้อยครับผมต่อไปขึ้น16อีกรอบหนึ่งครับผม ขึ้น16เรียบร้อยครับผมข้างบนบ้างเดี๋ยวน้อยใจขึ้น16ครับขึ้น16ขึ้น16เรียบร้อยครับผม ข้างล่างขึ้น18ครับ ขึ้น18จะทำได้ไหมทำได้ครับผมต่อไปขึ้น20เลยครับผม เบรกสวยงามครับผม16คูณ20ไปครับผม ได้เล่นเยอะอยู่ ดอกแรกหมุนฟรีไป ดอกที่2อย่างไร ดอกที่2ก็ยังคงหมุนฟรี ดอกที่3ได้ J ได้ K ครับผม ได้ Y ด้านหลังมาช่วยด้วย ได้ฉาบต่อเนื่องครับผม ดอกแรกมาครับ400มีไหม ไม่มี โอ้โห ไม่มี เหมือนจะมีนะ เหมือนจะมีเมื่อกี้ ไม่มีครับผม โอ้โห น่าเสียดาย A อ้าว10มาครับ ล็อตแรก Q ด้วย A มา J มา ซองมาด้านบน จัดมาอีก600ป่ะ600นะครับผม ต่อไปครับ กับอีก8รอบการหมุน ประทัดมาครับผม มีอะไรมาอีกไหม ไม่มี Q ไม่มี มี Y ครับ ช่อง4ไม่ได้ช่วย ประทัดมาครับผม มีอะไรมาต่อไหมอ้าว A มาต่อครับ10มาช่องแรกหน่อย10ไม่มานะครับ 1,400ครับตอนนี้ อีก2รอบการหมุนครับ มีไหมอ้าวชาบ6ตัว ชาบ6ตัวเมื่อกี้ทั้งแถบ600เสียดายไม่มีการคอมโบอะไรต่อเนื่องกันนะครับ แหม่ โอเค 2,000 นะครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้ ทรงดีครับวันนี้ ไปครับ ขึ้น10เรียบร้อยครับ ข้างล่างขอขึ้น10ครับ ขึ้น10เรียบร้อยครับผม ข้างบนบ้างครับ ขึ้น12ครับ ขึ้น12ขึ้น12แหกครับผม <laughs> ขึ้น12แหกนะจ๊ะ อ่ะโอเคเราเพิ่มเบ็ดกันหน่อยนะเพื่อความเร้าใจนะฮะ <laughs> ทุนเพื่อนทุนผมรวมกันนะครับผม อ่ะจัดไป บวกเข้าไป พอขึ้น 2,000 นะนึกว่าจะแหกนะครับผม ขึ้น12ครับ ขึ้น12รอบนี้ ขึ้น12ทำได้ครับผม รอดูข้างล่างบ้างครับผม ขึ้น10นะครับ ขึ้น10ขึ้น10ทำได้ครับ ต่อไปขึ้น12ครับรอบนี้ ขึ้น12เรียบร้อยครับผม ขึ้น14ครับ ขึ้น14ขึ้น14เรียบร้อยครับผม ต่อไปครับขึ้น16ครับ ขึ้น16เรียบร้อยครับผม ต่อไปก็ต้องขึ้น18ครับผม ทำได้หรือไม่ทำได้แล้วครับ ขึ้น18ขึ้น20ครับ20ครับ20มาแล้วครับผม ข้างบนต่อไปขึ้น14ครับง่ายๆ หรือเปล่า เบรกสวยงามครับผมอ่ะขึ้น16ครับ ต่อไป16ไม่แหกสวยงามครับผม18แหกไหม18 18ลองดูก็ได้ครับผม เบรกสวยงามครับผมเล่น18พอครับ เริ่ม <laughs> ไม่เสี่ยงนะไม่เสี่ยง บางทีเราได้20มามันชอบหมุนฟรีทิ้งไงได้18มาก็หมุนฟรีเราทิ้งได้ K มาครับผม K มีอะไรไหมไม่มีครับผม อ้าวประทัดมาอุ้ยเสียดายไม่มีประทัดช่องนี้ครับ A มาไหม A มา A ไม่มาครับ Q มาแทนครับผม โอเคครับ ดอกแรกซัดไป 2,800 2,200 เอ้ย 1,280นะพูดผิดพูดใหม่นะฮะ อ่ะ J มาเบาๆ ฉาบมา โอเค Q มา โอเค ไม่มีแล้วนะครับผม800อีก11รอบการหมุนนะจ๊ะ อีก10รอบนะครับผม อีก9นะ8 K มาครับผมซองมาด้วย J มาแน่นอนครับตอนนี้อ้าวมี Y ทำไง Y ทำไง Y ได้10ครับตอนนี้ได้10ได้ A ด้วย มี Y อยู่ช่องนี้ได้ประทัดอีกโอ้ยได้ไปครึ่งกระดานนะครับผมตอนนี้ J ครับต่อเนื่องตอนนี้มาโห 9,000 กว่าแล้วเพื่อน <laughs> ดีใจด้วยเพื่อนซัดไปดิ 6,700 6,700นะตอนนี้อีก8รอบการหมุนครับผม อ่าฮะมีแจกอีกไหมขออีกสัก1,000 4 3 2ประทัดมาครับผมดูซิจะมีอะไรมาอีกไหมอ้าว A มาสวยงามครับผม อีก400นะตอนนี้ 10,000 ถ้วนเน็ตๆแล้วนะครับผม J มาแถมไปอีกเป็น 10,040นะครับผมฉาบมาด้วย โอเค อีก1รอบนะครับอ้าว J มาครับมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับซัดไปเลยครับ 10,400นะครับวันนี้นะฮะไม่ทำเหี้ยอะไรแล้วไม่ทำอะไรแล้วนะผมเดี๋ยวเอาตังค์ไปหารกับเพื่อนนะครับผม หารเท่าไหร่นะครับไม่บอกนะครับผมโอเคครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วอย่าลืมนะครับการพนันมันมีได้มีเสียนะ คลิปนี้ได้ก็ดีไปคลิปเสียผมก็มีนะครับผมคลิปเสียว่าไม่ใช่ไม่มีเลยมีเสียบ้างนะครับปะปลายนะครับผมใช้สติในการเล่นด้วยนะครับผม ก็ ใครอยากดูผมแหกอยากดูผมแตกกระจุยกระจายแบบนี้ติดตามช่อง โจรสล็อตนะครับพบกับผมหลามแดงได้ที่นี่เลยนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ123หลามแดงอันนั้นช่องใหม่นะครับผมก็มีคลิปรีวิวบ้างนะครับแต่ยังไม่ได้เยอะเท่าช่องนี้นะแล้วก็ฝาก biogaming1 ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ ตอนนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
โจรสล็อตไป